สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับคลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับก็ตอนนี้นะครับราคาทองคำนะครับก็ทำ all time high 10 ครั้งแล้วนะครับก็ถือว่าเข้าใกล้ 3,000 ดอลลาร์ไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับผมนะฮะคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของการคาดการณ์ของเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกตอนนี้มองทองปี 2025 อยู่ที่ระดับเท่าไหร่กันบ้างนะครับและตอนนี้นะครับ Market Cap ของทองคำนะครับผมนะฮะเติบโตไปแล้วเท่าไหร่นะครับผมนะหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
มอบทองออสสิริสบอกรักให้ in love ซองทองคำแท่งดีไซน์ใหม่พิเศษ Every Moment of Love ลายหัวใจสีชมพูหวานแหวว ลายหัวใจสีแดงโรแมนติก ทองคำแท่ง Special Gold Design ทองคำแท่งออสสิริส 96.5%แถมการ์ดอวยพรทุกออเดอร์ เริ่มต้น 1,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย
ผ่านมาแล้วนะครับจะ 2 เดือนนะครับราคาทองคำถือว่าเดินหน้าทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับและก็ล่าสุดเนี่ยวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับราคาทองคำทำ all time high อยู่ที่ประมาณ 2,954 นะครับขณะที่ราคาทองแท่งไทยนะครับก็แกว่งตัวอยู่แถวระดับประมาณ 46,500 ถึง 47,000 บาทนั่นเองนะครับเผลอแป๊บเดียวครับในส่วนของราคาทองคำโลกนะครับเติบโตมาแล้วนะครับเกือบ 11% เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทองไทยด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่ต้นปีเราจะเห็นว่าทองโลกนะครับปรับตัวบวกขึ้นมานะครับประมาณ 300 กว่าดอลลาร์แล้วนะครับราคาทองไทยนะครับก็ขยับปรับตัวขึ้นมาเช่นกันครับประมาณ 4,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับผมเผลอแป๊บเดียวนะครับราคาทองคำนะครับก็เดินหน้าทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องและล่าสุดครับทำ all time high ไว้ที่ 10 ครั้งแล้วนะครับผมนะแล้วก็รอบล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับผม954 ดอลลาร์นั่นเองนะครับมาเช็คในส่วนของราคาทองคำปีนี้กันหน่อยนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำนะครับทำจุดสูงสุดนะครับของปีอยู่ที่ประมาณ 47,450 บาทก่อนที่จะย่อนะครับลงมาอยู่แถวๆประมาณ 46,000 ถึง 46,500 บาทนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมราคาทองคำนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของต้นปีนะครับผมแน่นอนครับว่าปัจจัยหลักๆก็ยังเป็นนโยบายของคุณทรัมป์ 2.0 นั่นเองที่ยังคงเดินหน้านะครับสร้างความได้เปรียบของอเมริกาในการนะครับปรับขึ้นภาษีนะครับแล้วก็ขู่ประเทศต่างๆนะครับผมตรงนี้เองครับก็เป็นแน่นอนครับว่าเป็นผลบวกนะครับต่อตลาดทองคำอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้เรามาเช็คกันหน่อยนะครับว่าเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกตอนนี้นะครับมองทองปี 2025 นี้นะครับไว้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเริ่มจากในส่วนของทาง Goldman Sachs เองนะครับผมนะฮะตอนแรกๆเนี่ยนะครับ Goldman Sachs ในช่วงปลายปีที่แล้วนะเขา forecast ไว้ว่าทองคำปี 2025 เนี่ยนะครับน่าจะเห็นประมาณ 3,000 ดอลลาร์นะครับพอต้นปีนะครับช่วงของคุณทรัมป์รับตำแหน่งเนี่ยนะครับ Goldman Sachs นะครับเกิดลดเป้าขึ้นมาครับอยู่ที่ประมาณ 1,980 นะครับแต่ตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับในช่วงประมาณวันที่ 20-21 ครับก็มีการปรับเป้าใหม่นะครับหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยยังเดินหน้าทำ all time high อย่างต่อเนื่องครับ Goldman Sachs มองว่าทองคำปีนี้นะครับน่าจะไปแตะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,100 นะครับผมแล้วก็หากมองในส่วนของตัวการขึ้นภาษีของอเมริกาเนี่ยลุกลามนะครับไปทั่วโลกแล้วก็เรื้อรังนะครับยาวนานต่อตรงนี้อาจจะหนุนทำให้ในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยไปแตะ 3,300 ดอลลาร์ได้เลยนะครับ Bank of America ครับมองไว้ที่ประมาณ 3,000 ดอลลาร์นะครับ JP Morgan มองไว้ที่ระดับประมาณ 3,000 ขณะที่ในส่วนของธนาคาร UBS ล่าสุดก็ปรับเป้าแล้วนะครับจากที่คาดกันไว้ที่ 3,000 ดอลลาร์ตอนนี้มาอยู่ที่ประมาณ 3,200 ดอลลาร์แล้วนะครับก็ถือว่านะครับเรานะครับแบงก์ต่างๆเนี่ยเริ่มขยับเป้านะครับที่ราคาทองคำในปีนี้จะมีมูลค่ามากกว่า 3,000 ดอลลาร์แล้วนะครับตรงนี้เองครับว่าหากเป็นปัจจัยที่เป็นไป ตามที่ปัจจัยตามคาดนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำไทยเนี่ยนะครับเห็น 50,000 เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของนะฮะคาดการณ์ของเหล่าแบงค์ทั่วโลกเลยนะครับที่มองว่าช่วงนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับยังคงสามารถเติบโตได้นะครับแล้วก็น่าจะเห็นได้ชัดเนี่ยในช่วงของปลายปีนะครับก็ขยับเป้าสูงเช่นกันนะครับผมนะฉะนั้นนะครับแน่นอนนะครับราคาทองคำนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับแต่ในทางเทคนิคนะครับเราก็ยังมองว่านะครับ ระยะระหว่างทางที่จะไป 3,000 หรือประมาณ 3,100 3,300 โอกาสมีเห็นไหมมีเห็นแน่นะครับแต่ระหว่างทางเราจะพบว่านะครับมันจะมีนะครับผมจังหวะที่ราคาทองคำเร่งเข้าจุดซื้อมากแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้ราคาทองคำโลกเนี่ยย่อเป็นละลอกเป็นละลอกนะครับผมมันจะไม่ขึ้นทีเดียวนะมันจะมีการพักตัวระยะสั้นบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะสะสมพลังขึ้นไปต่อนั่นเองฉะนั้นในระยะนี้นะครับกรอบการลงทุนเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าแนวต้านที่น่าสนใจในระยะนี้เนี่ยยังเป็นที่อยู่ที่ระดับประมาณ 2,950 นะครับ 2,970 ถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของแนวรับในระยะนี้เนี่ยที่จะต้องโฟกัสนั่นก็คือในส่วนของ 2,925 ถึง 2,915 ให้ดีนะครับถ้าหลุดจากตรงนี้หมายความว่าหลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันจะเปิดโอกาสทำให้เขาเนี่ยไปที่ระดับ 2,885 และ 2,865 นะครับและถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 2,865 แน่นอน 2,800 ซูนเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะครับมองว่าบายได้นะครับแต่ว่านะฮะเราจะบายก็ต่อเมื่อเขายังยืนเหนือ 2,915 ให้ได้เท่านั้นนะครับผมถ้าหลุดต่ำกว่า 2,915 มันจะเสียทรงนะครับผมนะก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนเล็กๆเนาะเพราะว่า time frame ราย4ชั่วโมงเกิดสัญญาณ bearish นะครับผมแล้วก็เกิดสัญญาณการซื้อมากไว้ด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองพักตัวลงมานะครับแต่พักแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับผมกรอบการพักเนี่ยก็มองไว้ที่ระดับประมาณ 2,915 นะครับถึง 2,800 นะครับผม85 โดยมีจุดคัดอยู่ที่ประมาณ 2,865 เนาะที่ไม่ควรหลุดเลยนะครับผมนะราคาทองไทยก็เช่นกันนะครับกรอบการขายมองอยู่ที่ระดับประมาณ 47,000 ถึง 47,500 ในระยะนี้นะครับแล้วก็กรอบแนวรับนะครับมองอยู่ที่ระดับ 46,500 ถึง 46,000 นะครับผมยังมีโอกาสอยู่นะครับถ้าเกิดหลุด 2,925 2,915 ลงมานะครับ 46,000 นะครับมีแววที่จะมีโอกาสได้เห็นนะครับแต่หลุดจาก 46,000 ไปนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเสียทรงนะครับจะเปิดโอกาสทำให้เราจะเห็นราคาทองคำ 45,000 45,500 ตามมาได้นะครับนี่ก็คือในส่วนของ เป้าราคาทองคำนะครับที่มองในระยะนี้นะครับก็ไปทำ all time high หลายครั้งแล้วล่ะนะครับก็อาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือไม่ควรหลุด 2,915 เนาะถึง 2,925 นะครับเราเอาเส้นนี้เป็นเกณฑ์ถ้าหลุดเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มีการพักตัวระยะสั้นได้นะครับผมนะก็เป็นจุดที่พึงระวังในระยะนี้ที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับอยู่บนจุดสูงสุดเลยนะครับก็เตือนไว้นิดนึงเนาะนะครับผมนะแต่ที่ข้อมูลในส่วนของข้อมูลนะครับผมล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็พบว่านะครับตอนนี้นะครับผมนะทองคำนะครับผม ถือว่าเป็นพระเอกในช่วงนี้เลยนะครับก็ ตอนนี้มีมูลค่าตลาดเนี่ยนะครับผมหรือ Market Cap เนี่ยนะครับก็ใกล้ๆแตะประมาณ 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับผมถือว่าเป็นจุดสูงสุดของทองคำในประวัติศาสตร์เลยนะครับผมนะถ้าดูจากตรงนี้นะครับเราก็มองว่านะครับการที่ทองคำมีมูลค่านะครับตลาดสูงอันดับหนึ่งขนาดนี้ก็ยังมองว่าถือเป็นนะครับสะท้อนบทบาททองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและที่เก็บมูลค่าหลักของโลกหรือ Store of Value ที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็บ่งบอกได้เลยครับว่านะครับพระเอกตอนนี้ก็ยังเป็นทองคำอยู่นั่นเองนะครับแล้วสเกลนะครับในการปรับตัวขึ้นนะครับของ Market Cap ที่อยู่ที่ระดับ 20 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับตอนนี้มีมูลค่ามากกว่า Apple นะครับผมมากกว่า 5 เท่าเลยเห็นไหมครับนะฮะใหญ่กว่าตัว Bitcoin เนี่ยเกือบ 10 เท่านะครับผมนะฮะ Bitcoin อยู่ที่อันดับ 7 ครับ อันดับ 2 Apple อันดับ 3 Nvidia อันดับ 4 Microsoft อันดับ 5 Amazon อันดับ 6 Google นะครับผมอันดับ 7 Bitcoin Silver ก็ถือว่า ปรับตัวขึ้นมาไม่แพ้กันเลยนะครับเร็วเหมือนกันนะอันดับ 8 แล้วนะครับก็มูลค่าตลาดเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าในส่วนของตัว price นะครับของทองคำใน 30 วันย้อนหลังเนี่ยนะครับยังเป็น direction ขาบวกอยู่นั่นเองนะครับผมนะ Apple นะครับมีการย่อแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากมีการเปิดตัว iPhone 16e นะครับผมนะ Nvidia เพิ่งฟื้นคืนชีพ Microsoft นี่ดิ่งลงหน่อยนะครับในช่วงเวลา 30 วัน Amazon ก็เช่นกัน Alphabet ก็เช่นกันนะครับผมนะฮะแต่ทองคำเห็นไหมฮะยังปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับทองคำยังเป็นพระเอกอยู่นะครับฉะนั้นนะครับผมนะทองคำนะครับผมนะก็เราก็จะพบมาโดยตลอดว่าระหว่างทางเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยนะครับเขาก็ให้จังหวะเขาย่อบ้างเนาะนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นไปต่อนั่นแหละนะครับหากดูในระยะยาวเนี่ยนะครับนะ time frame ราย 1 วันเนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับว่านะฮะยังทำ pattern เป็น bullish trend นะครับหรือเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งเลย นะครับผมนะฮะ แต่ระหว่างทางเนาะก็อย่างที่ผมบอกแหละมันก็จะมีจังหวะเทขายลงมาบ้างนะครับ100เหรียญ200เหรียญเนี่ยจะเป็นอาการที่พบได้โดยธรรมชาติหลังราคาทองคำ มีแรงเข้าซื้อนะครับ อยู่บริเวณ overbought ตลอดนะครับ ทีนี้ overbought ล่าสุดเราเจอที่เมื่อไหร่ล่ะใน time frame day overbought ล่าสุดใน time frame day เราเจอในช่วงของการเลือกตั้งนะครับของอเมริกาในช่วงของวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนนะครับผมนะมาช่วงต้น ประมาณปลายปีที่แล้วเนาะที่การมาของคุณทรัมป์เนี่ยครับทองคำโลกเนี่ยก็ลงมาแรงพอสมควรแล้วประมาณ200เหรียญเห็นไหมครับนะฮะเนี่ยนี่ก็คือจังหวะรอบที่เกิด overbought ล่าสุดนะครับ RSI ไปแตะเกินเส้น 70 ไปนะครับอาจจะทำให้มีแรงเทขายลงมากระจากหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็รอบก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรอบที่นะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ถูกแรงเทขายนะในช่วงของประมาณวันที่ 15 เมษายนปี 2024 แล้วก็นะครับช่วงประมาณวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ RSI นะครับล้นเขต overbought ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้พึงระวังนิดหนึ่งเนาะนะครับเมื่อเข้าใกล้เขต overbought นะครับผมก็จะมองว่าเฮ้ยโอกาสที่จะมีการย่อตัวหรือพักตัวลงมาแรงๆก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับฉะนั้นนะครับ ในการเทรดระยะสั้นตอนนี้ยังมองว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเนาะนะครับผมนะแบบอยู่บนยอดนะครับของกราฟเลยนะครับต้อง เผชิญนะครับความเสี่ยงนิดหนึ่งแล้วก็ RSI เนี่ยปรับเข้าสู่เขต overbought นะครับมีโอกาสพักฐานลงมาได้อย่างน้อยๆนะครับประมาณ100เหรียญ200เหรียญนะครับก็เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับฉะนั้นซื้อได้ไม่ติดนะครับผมนะฮะแต่ว่ามีไม้ใหญ่ๆนะครับสำหรับไปซื้อแถวๆประมาณสัก 2,800 2,900 ไหมนะครับผมนะ 2,900 2,800 นะครับลึกสุดใจประมาณ 2,700 นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับใน time frame day เนี่ยนะครับ50 วันเป็นแนวรับ support อยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เผื่อไว้ด้วยเช่นกันครับสำหรับรอบขาลงนะครับมีขึ้นก็มีลงนะครับผมนะฮะและตอนนี้เสียวๆนิดนึงเพราะว่าเป็น overbought เนาะนะครับผมนะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ถามว่านะครับลงแล้วยังไงต่อลงแล้วก็ยังมองว่า ในภาพรวมระยะกลางระยะยาวก็จะเป็นในลักษณะการลงเพื่อไปต่อนั่นแหละนะครับผมนะฮะฉะนั้นซื้อได้ก็ไม่ติดแต่ว่ามีเผื่อไม้ใหญ่ๆไว้รอรับกรณีที่มันลงแรงๆด้วยนะครับจังหวะที่มีการเทขายแบบนี้นะครับหรือเกิดสภาวะ overbought จนที่มีแรงแทงเทขายลงมาล้นตลาดนะครับผมนะก็อาจจะกลับมาให้ซื้อได้ถูกๆอีกรอบหนึ่งก็เผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับผมนะฮะส่วนแนวต้านนะครับในระยะนี้มองว่า 2,960 เนี่ยนะครับถ้าเบรกไปได้เนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสให้เขาอย่างมากเลยที่จะมุ่งไปที่ประมาณ 2,980 ถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับ 2,980 ถึง 3,000 ดอลลาร์ราคาทองไทยอาจจะกลับไป test ประมาณ 47,000 หรือจุดประมาณ 47,450 ถึง 500 บาทได้นะครับนะฮะยังไม่ไป 48,000 ทีเดียวนะครับผมนะเนื่องด้วยในส่วนของสภาวะเงินบาทที่ตอนนี้แข็งค่าอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็จะทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นยากขึ้นอืดนิดหนึ่งนะครับโอเคเนาะนะฮะ โอเคสำหรับใครที่จะรอซื้อล่ะระยะสั้นที่เท่าไหร่นะครับก็ยังมองว่าระยะสั้นนะครับ 2,915 เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันรับอยู่นะครับก็เข้าซื้อได้แต่ถ้าหลุดแล้วก็เป็นจุดคัดด้วยเพราะว่าเขาจะไปเส้นค่าเฉลี่ยถัดไปครับ100 วันอยู่ที่ประมาณนะครับ2885 หรือประมาณ 46,000 บาทนั่นเองนะครับผมนะก็เผื่อใจเผื่อไม้เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่เป็นฝั่งย่อซื้อนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะตอนนี้เราทราบแล้วนะว่าภาพรวมของทองคำในตลาดนะครับ มูลค่า Market Cap ตอนนี้นะครับสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย เหล่าวานิชธนกิจก็ยังมองว่าทองคำน่าจะมีโอกาสเติบโตได้ต่อนะครับ 3,000 เห็นแน่นะครับดีไม่ดี 3,001 3,003 ก็มีโอกาสลุ้นกันนะครับนี่แค่ช่วงต้นปีนะครับและตัว seasonal ทองคำอย่างที่เราบอกเลยว่านะครับเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ยที่เด่นชัดในช่วงของประมาณนะเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 นะครับก็จะเป็นจังหวะที่เราลุ้นกันนะครับผมโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้งสาระและความรู้นะครับผมหากใครชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์กด ติดตามเอาไว้ด้วยเช่นกันครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง